ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4
สวัสดีจ้าพ่อ
อีหยังมากก็มามันคือตัด
มันตัดไปมันบ่ค่อยมีคลื่นพ่ออยู่ทางนอกอีกแล้วมื้อนี้
โอ้อยู่สวนบ่
จ้า
แล้วเราบ่เถียงหน้าหน่อย
ยังบ่แล้วเลยพ่อ
อ้าวมาเฮ็ดโดนเนี่ย
<laughs>
บ่มาเถียงหน้าหน่อยแล้วแบบนี้
เฮ็ดลีลาที่พ่อมันเลยนานแล้ว
โอ้เถียงลีลา
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเท่เลยวะ เดี๋ยวจะมือสิไปเบิ่งเถียงลีลาอยู่ดอก
จ้ามาเลยจ้าพ่อ
<laughs> ถ้ามีบุญวาสนา
โอ้ยบ่ต้องมีบุญก็มาฮอดได้อยู่ดอกพ่อ <laughs>
บุญมาพลาทรงมันสิเห็นกันดอก
จ้าพ่อ
สิไปนอนเถียงหน้าหน่อยนะ
จ้า
เถียงหน้าน้อยเถียงละมาเถียงหน้าน้อย
อ้ายมื้อนี้คืออารมณ์ดีแท้เนาะบาดนี้
เอากินแต่ละพูดลาบเนาะ
จ้า <laughs>
เอามันเข่าอยู่บ่เลยมันเข่าข้าเข่าแน่แต่ห้าน้อยเนาะ
โอ้ยทั้งฮานอยบ่พ่อลาวกับเขาดิ
ฮานอยมาทั้งหมดล่างบนล่างบนนี่สองคานเลยพิเศษกับ ปกติ
ปาโท
คาดกลางพอดี
จ้า
เห็นบอรถผ้ามามันก่อหาหนึ่งเห็นบอ
โอ้ยมานี่หลีรถพามานี่พ่อ
ออกเป๊ะเลย851ว่าอย่างนี้ล่ะ
จ้า
โอเคของมันจะได้รถผ้ามานี่เด้ออย่าจิเผลอเด้อ
จ้าพ่อ
เผลอบ่ได้เด้ เผลอเป็นออกเผลอเป็นออกเลย
แม่นจ้า <laughs>
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
จ้าพ่อ
อ้าวเด็ดวิ่งลูดแล้ว
จ้า
2 กับ 3
ลาวเด่นวิ่งลูด2กับ3ค่ะ
ไอ้กับน้อง2 กับ 3สิมามื้อนี้
จ้าพ่อ
อ้าวจับ2ตัวก่อน
จ้า
32
32
24
24
28
28
96
96
30
30
73
73
อาจับ3ตัว
จ้าพ่อ
บางหันเกือบแตก3ตัวแล้วบอก6แลนมาขันเนาะ
แมนจ้าแมนจ้า
โอ้ยเรียกกันมาเพราะอย่างไร428วะ
โอ้ย <laughs>
โอ้ย ไม่ว่า
เอามือนี่
เมื่อนี้มันสิมาไหมบ่จากแล้วนี่บัก428
นั่นเอามือนี่แล้วพ่อแตกสามโตมือนี่ละ
มันสิมาน้ำกลนบ่จาก
จ้า
428
428
628
628
073
073
261
261
วันนี้เอาไป4หัว
จ้าพ่อ
ให้มันเป็นคู่กันแน่มันบ่เกินกันสามขาสามคู่บ่เกินกัน
จ้า
อันบ่ใส่กันล้อเสียล้อหนึ่ง รถพ่วงล้อเสียล้อหนึ่ง
จ้าพ่อ
มันบ่แลนบ่เคืองนี่ ตัวกัน
จ้า
กันไปที่202176
2021แล้วก็76
76
จ้า
มันคือบ่ค่อยมีคลื่นเนาะเป็นหายดับๆอยู่เนาะ
บ่พ่อ
แม่นยับยับยับจะหน่อยเบิ่ง
โอ้ ยับยับมองจักหน่อยบ่ <laughs> อยู่สวนพร้อม
ยับออกจากมองนั่งนั่นล่ะจักหน่อย
อ๋ออยู่สวนพร้อมแล้วก็ฝนตกพร้อมพ่อมันก็เลยอาจจะบ่ค่อยได้ยินกันปานใด
บ่ เปลี่ยนมันดับๆไม่หายนะว่าบ่ค่อยชัดเจนนะ
แต่ว่าหนูได้ยินชัดอยู่ดิพ่อได้ยินพ่อชัดอยู่
แม่นบ่
จ้า
กันเป็นน้ำพอที่เอานั้นยับจะหน่อยมาก่อน
<laughs>
เอาไปจะได้ป่ะนี่
โอเคดิพ่อโอเคแล้วจ้า
เอาได้ยินแล้วยินแล้ว
นานโอ้ยเป็น
โอ้ยเป็นน้ำพออีหลี
<laughs>
อ้าวไปที่9เสียน
จ้า
9เสียนก็มี82 80 81
82 80 81
72 70 71
72 70 71
62 60 61
62 60 61
โอ้สวยงามวันนี้ก็3เสียนโอ้9เสียนก็สวยงาม
จ้า
ว่าอ่าน9เสียนมาเลขล่างเล่าเนาะ48เนาะ48 84เนาะ
แม่นจ้าพ่อ
บาทนี้ก็มาเขา5น้อยอีก2คู่บาทนี้
โอ้ย เดินดีตัวละเก้าเซียนน่ะ
เก้าเสียนมาหันมาเขา5น้อยอีกเด้2คู่
จ้าพ่อ
บาทนี้เฮากะสิไป ฮานอย
จ้าพ่อ
ฮานอยเด็ดวิ่งรูด0กับ7
นอยวิ่งรูด0กับ7ค่ะ
0กับ7 0ก็มี02 04 06 08
02 04 06 08
71 73 75 79
71 73 75 79ค่ะ
นี่แหละสวยงาม ออกทุกวันฮานอย
จ้าพ่อ
รวยเขาเรียกว่ารวยรายวัน
อุ้ย
ตัวนอกออกทีละ
<laughs>
3-4 คู่ไว้เลย
จ้าพ่อ
โคตรเหลืออีดี
โอ้ย FC คือสิมันแท้เนาะบาดนี้
โคตรพ่อโลกบอกโม่บอกแตงยากละยังซื้อบ่ซื้อดอก นี่ก็จะซื้อรอบเดียวจังสินะ
จ้าจ้าพ่อ
ว่าหัน7997มันดอกสองรอบพุ่นเด้อ
อืม
มันมาสองรอบมาเนี่ยปกติกับ พิเศษนั่นแหละ
จ้าพ่อ
ข้างล่าง พิเศษมันออก97
จ้า
บนปกติมันออก779
โอ้
เห็นบ่มาทั้งสองเลยสลับล่างเห็นบ่
ถ้าถือข้านเดียวเราก็เอาละพ่อมือถือทุกมือได้เงินทุกมือเนาะ
บ่นั่นล่ะคนคือคนบ่คืนเนี่ยว่าสิออกซ้ำมาได้ไง
จ้าพ่อ
มันก็เลยลังเทื่อก็ถือแล้วก็สิเศร้าซื้อจังซี่นะเขาจะบอก
จ้า
แต่ทีนี้ไปซื้อตัวใหม่จังซี่มันออกตัวเก่าจังซี่นะไอ้บ่
โอ้ โอ้จ้าพ่อ
มันซับขาหลอกเฮานะ
จ้า
<laughs> อ้าวเลขรถพามาอย่าประมาท
จ้าพ่อ
523
523
สวยงาม
อืมสามโตมือนี่
บ่ มันสิออกเล่า3ตัวซะบ่523นี่
โอ้ยคืออยู่ดิพ่อนั่นเอาอีกแล้วดิเซียนซองน่ะ <laughs>
เพราะว่าเลขจับจุดมันก็มี3223เนี่ยนี่ตรงกันอยู่นี่
จ้าพ่อ
เลขวิ่งบนก็มี3กับ2อีกนี่2กับ3นี่บ่
โอ้แมนอีหลีพ่อ
มันก็มาตรงกันอยู่เด้นี่เลขรถผ้ามากก็ได้ว่ามันจับว่างหมดเด้นี่
จ้า
โอ้ได้เงินใส่กันเนาะ FC บ่แรง
อืมนี่ล่ะ FC มากพ่อ
ได้เงินใส่คัก จับตาดูให้ดีวันนี้มันต้องเข้า
จ้า
เข้าแล้วเข้าอีก แม่ได้บุญนำโชครอขึ้นหรือยัง
อ่า นิดนึงพ่อช่วงนี้
วันนี้นะ
สองสาม
ได้ที่เดียวแค่นั้นบ่
จ้า
เอา ไม่ที่คอยรอกันดอกขนาด คือจะไปแล้วไปเลยดอก
จ้าขึ้นเทละนิดรอขึ้นเทละนิดเทละนิดพ่อ
แต่ว่าแบบนี้งามขำดีเนี่ยเนาะ
<laughs> โอ้ยทำอันไฟดับมานี่ฮอดบ่เห็นกัน
ก็ว่าไงเขาเรียกว่าคนงามขำนี่แหละแบบนี้แหละ แบบบุญนำโชคนี่แหละ
จ้าพ่อ
เบิดแล้วสิหายแล้วได้บาทนี่
จับเลขชุดให้แน่พ่อมื้อนี่
ฮะ
เลขชุดเลขชุดเลขลาวหั่นแหม
โอ้เบิ่งอยู่บ่มัน สวยงามไปตามท้องเรื่องอยู่เด้
จ้าพ่อ
32
32
4 24
24
28
28
นี่แหละ
โอ้ย
6ตัว
คืองามแท้พ่อ
ฮะ
คืองามแท้
โอ้ยงามพอจะ เอาไปประกวดนางสาวไทยมาเด้
<laughs> <laughs> อืม
อยู่วะ นั่นแหละ นั่นแหละจ้าไปหกตัวละเขียนเรียงกันลงมาที่เก่าน่ะ
จ้าพ่อ
นี่คือชุด ใหญ่ไฟกระพริบ
จ้า
มันต้องมีมาละคู่หนึ่งสามคู่นี่
จ้าพ่อ
นั่นแหละ จับตาดูดีๆ428นี่มันเลขตัวเก่าเลยนี่
จ้าพ่อ
มาลงตัวพอดี428มัน4ตัวมันอาจจะมา2428หรือว่า3228อย่างนี้ก็ได้
อืม
มันจะสลับกันไง
จ้าจ้า
ลองเบิ่งว่าบ่เสียมื้อแลง ได้เงินใส่คัก
นั่นสาธุสาธุ
อวยพรให้ก้อนบาทนี่
จ้าพ่อ
เลขก็ให้แล้วจะอวยพรให้บาทให้ถือเลขถือเบอร์ ให้มีเงินใส่กันเงินไหลกองทองไหลเข้า ให้มันหมานกันสุขุสุขคนซื้อตัวใดก็ขอให้ออกตัวนั้น
จ้า
พอเลขล็อกไว้แล้วเรียบร้อย
นั่น
โศกโศกมันหมานลำลำรวยกันสุขุสุขคน สาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ